พยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากับนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ คาดการณ์อากาศหนาวเย็นนะคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะคะ มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงกำลังค่อนข้างแรงนะคะ ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ก็จะทำให้ภาคเหนือนะคะ แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก มีอากาศหนาวเย็นลงค่ะ อุณหภูมิจะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ กับมีลมแรงนะคะ แล้วก็ในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนะคะ มวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งนะคะ กำลังค่อนข้างแรงค่ะ ถึงกำลังแรงนะคะ ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน จะทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก มีอากาศหนาวเย็นลงอีกค่ะ อุณหภูมิจะลดลงอีกประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสเลยนะคะ ขอให้เพื่อนๆเตรียมอุปกรณ์กันหนาวนะคะ ขุดเสื้อกันหนาวออกมาซักเตรียมรอไว้ได้เลยค่ะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ รักษาสุขภาพในช่วงที่มีอากาศหนาวเย็นลงด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็มาฟังลักษณะอากาศทั่วไปกันนะคะ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ากันค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงนะคะ ได้แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทย และทะเลจีนใต้ค่ะ ก็ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีอากาศเย็นลงนะคะ และอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยค่ะ ในขณะที่มีลมตะวันออกยังคงพัดนำความชื้น เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกค่ะ ทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางพื้นที่ค่ะ ก็ขอให้เกษตรกรบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เตรียมการป้องกันความเสียหายนะคะ ที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยค่ะ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทย และภาคใต้นะคะ มีกำลังแรงขึ้นค่ะ ทำให้ภาคใต้ตอนล่างเนี่ยมีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ตอนล่างนะคะ ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยค่ะ ตอนนี้เราก็มาฟังพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ วาย อาร์ ค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ เพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งได้ตามนี้เลยค่ะ เขียนเข้ามารายงานสภาพอากาศของจังหวัดเพื่อนๆได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ตาก สุโขทัย และกำแพงเพชรค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิ สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ มีฝนตกตั้งแต่เช้ามืดจนถึง แปดโมงเช้าค่ะ ปริมาณฝนที่วัดได้นะคะ ก็ หนึ่งจุดศูนย์ มิลลิเมตร พรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก มีฝนตกตอน สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองโมงค่ะ แล้วก็ตกอีกทีตอน สี่โมงเย็นนะคะ ปริมาณฝนตอน สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองโมง สองจุดสอง มิลลิเมตร และตอน สี่โมงเย็นก็แค่ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตรค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน มีอากาศเย็นในตอนเช้า และมีอุณหภูมิลดลงเล็กน้อยนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ยอดภูอากาศเย็นถึงหนาวนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ ท้องฟ้าแจ่มใส มีลมพัดอ่อนๆนะคะ อุณหภูมิช่วงกลางวัน ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา ฟ้าโปร่งสลับกับมีเมฆบางส่วนค่ะ มีลมพัดโชยนะคะ อุณหภูมิช่วงกลางวันเนี่ยก็ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ท้องฟ้าแจ่มใส มีลมพัดอ่อนๆค่ะ อุณหภูมิช่วงกลางวันก็ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี ฟ้าโปร่ง แดดแรง มีลมพัดปานกลางนะคะ อุณหภูมิช่วงกลางวันก็ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส เช่นเดียวกันค่ะ ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี นครปฐม สุพรรณบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี และนครสวรรค์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี มีฝนตกตอน เจ็ดโมงเช้านะคะ แล้วก็ตกอีกทีตอน สี่โมงเย็นค่ะ ปริมาณฝนตอน เจ็ดโมงเช้า ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร แล้วก็ตอนเที่ยงถึง สี่โมงเย็น สองจุดศูนย์ มิลลิเมตรค่ะ ที่อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ มีฝนตกช่วง หกโมงเช้า ฝนเล็กน้อยนะคะ ปริมาณฝนเนี่ย ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร จากนั้นท้องฟ้าก็แจ่มใสค่ะ อุณหภูมิช่วงกลางวันค่อนข้างร้อนนะคะ สามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และระยองค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสอาจมีฝนโปรย ช่วงเที่ยงนะคะ ปริมาณฝนก็แค่นิดหน่อยเท่านั้นค่ะ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร อุณหภูมิช่วงกลางวัน สามสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี ช่วงเช้ามีเมฆบางส่วนนะคะ แต่พอบ่ายๆฟ้าโปร่งค่ะ อุณหภูมิก็ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝั่งอ่าวไทย มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ที่อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีฝนตกช่วง สิบ โมงค่ะ ยาวไปจนถึงบ่าย สอง โมงนะคะ ปริมาณฝนก็ไม่ได้มาก แค่ ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนนะคะ ที่อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร มีหมอกในตอนเช้าค่ะ และมีฝนช่วงบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นนะคะ ปริมาณฝน หนึ่งจุดศูนย์ มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ อำเภอเวียงสา จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีฝนตกช่วง สิบ โมงจนถึง ห้าโมงเย็นค่ะ ปริมาณฝนช่วง สิบ โมงถึงเที่ยง หนึ่งจุดเก้า มิลลิเมตร เที่ยงถึง ห้าโมงเย็นนะคะ สี่จุดเก้า มิลลิเมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ที่อำเภอเมือง จังหวัดระนองนะคะ มีฝนตอน หกโมงเช้าค่ะ แล้วก็ตกอีกทีนะคะ ตอน เก้าโมงถึง สี่โมงเย็นค่ะ ปริมาณฝนตอน หกโมงเช้านะคะ ศูนย์จุดหก มิลลิเมตร แล้วก็ตอน เก้าโมงถึงเที่ยง ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตรค่ะ ตอนเที่ยงถึง สี่โมงเย็นนะคะ หนึ่งจุดศูนย์ มิลลิเมตรค่ะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะคะ มีฝนตกตอนบ่ายสามโมงค่ะ แล้วก็ตกอีกทีตอนห้าโมงเย็นนะคะ ปริมาณฝนตอนบ่ายสามโมงเนี่ย ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร แล้วก็ตอนห้าโมงเย็นนะคะ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ จบพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ พบกับ Nuis ได้ใหม่นะคะ ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย